สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม
ไฮแอด
แอดวันนี้มากันสองคนครับผม private นิดนึงวันนี้ เดี๋ยวจะไปดูรอบๆโรงแรมกันก่อนนะครับ
โรงแรม Hyatt Regency Hua Hin มีพื้นที่กว่า ห้าสิบ ไร่เลยครับ กว้างมากๆเลย ผมจะแบ่งเป็น สาม โซนใหญ่ๆนะ คือด้านซ้ายสีแดงคือโซนสปาที่มีชื่อเสียงมากๆครับ ชื่อว่า The Barai ตรงกลางเป็นโซนต้อนรับและก็ห้องทานข้าว และด้านขวาคือโซนที่พักของเราครับ มีสระว่ายน้ำสไลเดอร์สูง เจ็ด เมตรเลยทีเดียวฮะ
ห้องพักของเราในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องที่เป็นแบบ type ใหม่นะ ก็คือว่าเป็นติดกับสระว่ายน้ำเลย ที่นี่เขาก็ทำเป็นแบบสระว่ายน้ำแบบรอบๆเลย แล้วก็มีแบบสไลเดอร์ด้วย พรุ่งนี้เราค่อยมาเล่นพวกว่ายน้ำกัน วันนี้ก็จะแบบตระเวนถ่ายรูปรอบๆก่อน โอ้โห พื้นที่มันใหญ่มากอะประมาณ ห้าสิบ ไร่อย่างเงี้ย ชอบอันนี้มากเลยอะมีปริ้นโลโก้มาลงแบบหนังสือพิมพ์อะหนังสือพิมพ์ตรงนี้เขาก็จะมีเป็นแบบว่ารายละเอียดนะว่าเออวันนี้มีโยคะอะไร มีให้อาหารปลายังไง มี aqua aerobic มี activity แบบว่าเยอะแยะเลยให้เราได้เลือกนะครับ แล้วก็ที่น่ารักคือมีเค้กด้วย Welcome เฮ้ยล่วง
เอาใหม่
Welcome go out now or never น่ารักจังเลยผ้าห่ม คืนนี้ต้องเล่นผีผ้าห่ม bye bye ไปคนเดียวนะ แต่ไม่มีรูปแน่วันนี้ ฉันจะทุบกล้องทิ้ง
กล้าปะล่ะ
เราไปเดินเล่นรอบๆโรงแรมกันครับ โรงแรม Hyatt เขาติดอยู่ริมทะเลเลยนะ ทำให้ลมพัดเข้าตัวโรงแรมเย็นสบายตลอดทั้งวันครับ ช่วงกลางวันน้ำลงเราก็มาเดินเล่นถ่ายรูปตรงชายหาดได้ และหาดที่เนี่ยยาวถึง สามร้อย เมตรเลยนะครับ ถือเป็นหาดที่ยาวที่สุดในหัวหินเลย ไฮไลท์ของ Hyatt เนี่ยก็คือโซนสปาที่เรียกว่า The Barai แห่งนี้นั่นเองแหละครับ
ตอนนี้ก็เราอยู่ในบารายโซนสปานะครับ คือที่เนี่ยสวยมากเลย คือผนังอะไรต่างๆ เขาจะใช้โทนสีแตกต่างกันนะครับ ตามแต่ละ feeling อารมณ์
ใช้สีพื้นทั้งหมดเลยด้วย
คน เออเอ่อคนที่ตกแต่งที่นี่นะครับ ชื่อว่าคุณเล็กบุญนาค
เล็กบุญนาค
ครับ เป็นศิลปินแห่งชาติด้วย โอ้โห มีหน้าล่ะ ที่นี่คือแบบศิลปะคือสวยมาก
Your tide to coming in your mind. You feel it spin echo. Come from within the house where you hear. Real home is never far a home. And who we are calls you back into the arms of the one who holds your heart.
Reaching out for a spark, it's a satellite in the darkness. The longest road takes us the farthest. Oh, we go where the light is.
แล้วก็เดี๋ยววันนี้เรามีดินเนอร์ด้วยนะครับ ประมาณหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปดินเนอร์กันที่ห้องอาหารของทาง The barai ครับ สำหรับอาหารเย็นวันนี้เป็นสไตล์อิตาเลียนครับ เชฟเข้ามาจากอิตาเลียนเลยฮะเขาทำใหม่ๆ อบกันให้เห็นตรงนั้นเลยครับ เริ่มต้นเมนูแรกครับ Orecchiette al ragù ครับ อ่านยากเป็นพาสต้าเนื้อที่ปรุงถึง สิบสอง ชั่วโมงครับ
เนื้อคือหั่นลูกเต๋า พอดีคำอร่อย นุ่มหอมมากเลยค่ะ
อันนี้ทีเด็ดของเขาครับเป็นพิซซ่านะฮะเป็นแป้งที่แบบทำเองคือเป็นแป้งที่หมักนาน สี่สิบแปด ชั่วโมงคือหมักมาสองวันอ่ะแล้วคือตัวแป้งมันมีรสชาติแค่กินแป้งอย่างเดียวอ่ะมันก็จะมีความแบบเค็มๆนิดนึงเงี้ยทีนี้พอมาใส่กับ ชีสอะไรเงี้ยมันก็มีความเปรี้ยวๆหน่อยเนาะแล้วมันตัวเนี้ยเป็นมะเดื่อแต่มันเป็นมะเดื่อที่มีความหวานนะก็ใส่กับ Parma ham ด้วยไงพอมันเปรี้ยวเค็มหวานพอมาลงรวมๆกันมันก็อร่อยดีอ่ะ
ยังมีอาหารอิตาเลียนอื่นๆอีกเพียบเลย คือแต่ละอย่างคือหาทานยากครับ แล้วก็เชฟจากอิตาเลียนมาเองเลยฮะ อาอาปากนะตัวเองอาค่ะอาไปก็เท่านั้นนะมือที่พี่ขอกินอร่อย
โหเมื่อคืนนะครับบอกเลย กินน้ำมะพร้าวไปห้าลูกนะฮะทั้งคืนนะครับไม่ได้หยุดพักเลยนะฮะ ลุกขึ้นไปฉี่ตอนนี้เช้าบรรยากาศดีมากนะครับพระอาทิตย์เนี่ยขึ้นอยู่ด้านหลังของผมเลยนะครับเป็นแบบหน้าชายหาดของทางตัวโรงแรมเลยสวยงามมากเดี๋ยววันนี้ตอนเช้าจะมีกิจกรรมโยคะเดี๋ยวเราจะไปลองถ่ายรูปถ่ายวิดีโอที่โยคะกันครับ
หนึ่งในกว่า สี่สิบ กิจกรรมของเขาก็คือโยคะนี่แหละครับ เรียนกันแบบกลุ่มเล็กๆ private มากๆเลย และคือสถานที่เขาว่าดีมากเลยอ่ะ ผมชอบแนวคิดที่เขาจะทำกำแพงเป็นสีพื้นๆนะ ทำให้เงาของต้นไม้เนี่ยพาดผ่านไปโดน เหมือนเป็นภาพเขียนศิลปะบนกระดาษอะไรแบบนั้นเลยครับ และภาพเขียนนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามเวลาต่างๆด้วยนะครับ โอ้โห เจ๋งมากๆเลยฮะ
รีสอร์ทแห่งนี้นะครับต้นไม้ต่างๆเนี่ยไม่ได้ถูกตัดเลยแล้วก็เขาก็ยังจะทำพวกสถาปัตยกรรมต่างๆให้แบบกลมกลืนกับทางธรรมชาติด้วยอย่างเนี้ยตรงเนี้ยทางเดินเราจะเห็นว่ามันก็ตรงมาเรื่อยๆนะแล้วก็พอมาถึงตรงนี้โค้งให้ต้นไม้นี้ตรงนี้นึงโหดูน่ารัก
คอนเซปต์ของการไม่ตัดต้นไม้เนี่ยดีมากๆเลยนะครับ ว่ายน้ำในสระเกลือแถมใกล้ชิดธรรมชาติด้วย และต้นไม้ที่เนี่ยเขาเยอะมากเลย ว่ากันว่ามีประมาณ ห้าร้อย ชนิดเลยนะครับ คืออลังการมากๆ ไปโยคะแล้วว่ายน้ำกันมาเหนื่อยๆ เดี๋ยวมาเติมพลังกับอาหารเช้ากันหน่อย เขาจัดเต็มจริงๆครับ โซน American breakfast โซนข้าวต้ม ข้าวมันไก่ ขนมปัง ผลไม้ เครื่องดื่ม สมกับความเป็นไฮแอทครับ แถมยังรักโลกด้วยนะฮะ ใช้หลอดกระดาษด้วย
เมื่อมาถึงส่วนของ Barai สปานะคะ ทางเดินเขา ให้สังเกตว่าจะใช้หินก้อนใหญ่ เหมือนกับที่นวดฝ่าเท้าอะ เวลาเดินมันก็จะนวดฝ่าเท้าไปในตัวเป็นการรีแลกซ์นะคะ
และไฮไลท์ของทริปนี้ก็คือที่ The barai แห่งนี้แหละครับ เป็นสปาที่ได้รับรางวัลมากกว่า ยี่สิบ ชนิดเลย เขาจะใช้ศาสตร์การนวดสมัยโบราณผสมกับศาสตร์แบบตะวันตก โดยใช้น้ำเป็นปัจจัยหลักครับ
Driving down avenues, dreaming of love You got all the time to lose. My sky's on fire for you. Feels like we levitate. Looking at me that way. Got all the time to lose. Let me get lost with you.
สบายไหมอะ
สบายสิคะ
สารภาพมาดูนี้ ฉี่ไปกี่ทีนะ
<laughs> ยังเองดิ
เรามีบริการตกด้วยนะครับ สบายเป็นแบบน้ำอุ่นๆอะไรเงี้ยแล้วก็เอาน้ำนมเข้าไปโหบรรยากาศดีมาก สมแล้วนะครับที่เขาแบบมีชื่อด้านของสปาแล้วก็ wellness ครับ
The barai ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ที่ทำให้จิตและร่างกายได้รับความสงบ โดยใช้สถาปัตยกรรมเป็นตัวนำทางครับ โห ผมนี่ฟังและอึ้งกับคอนเซปต์เขามากๆเลยนะ สมกับที่ถูกออกแบบมาโดยศิลปินแห่งชาติจริงๆครับ มองไปทางไหนก็สวยน่าถ่ายรูปไปหมดเลย แม้แต่มุมในห้องน้ำเนี่ยคือยังสวยขนาดนี้เลยแหละครับ โห นวดเสร็จหลังจากนั้นเราก็มาทาน afternoon tea กันที่ McFarlane House ครับ เป็นบ้านทรงไทย สอง ชั้น ซึ่งอาหารที่นี่ก็จะเป็นการ mix กันระหว่างอาหารไทยและก็อาหารตะวันตกครับ บอกเลยว่าอร่อยทุกอย่างเลย
มันไม่ใช่แบบว่า เอามาถ่ายรูปสวยๆ
ใช่ใช่
แล้วก็ไม่อร่อยอ่ะ <laughs> คือบางที่มันแบบว่าเอามาถ่ายรูปสวยๆเอออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันคือแม่งแม่งอร่อยทุกอย่างเลย
ใช่รสชาติดี ถ่ายรูปอย่างเดียว อืม
ว่ายเหนื่อยมากแล้วสระมันจะเป็นแบบ infinity เงี้ยเป็น loop ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยดีมากเลยอ่ะ
ทั้งสระว่ายน้ำและ facility ต่างๆ เข้าครบมากเลยครับ ทั้งฟิตเนส kids club แถมยังมีกิจกรรมสำหรับเด็กเพียบเลย สนามเทนนิส สนามเล่นเด็ก สนามบาส ห้องพยาบาล ร้านขายของที่ระลึก ไป สาม วันนี้ยังใช้ไม่ครบเลยครับ
ก็จบไปแล้วสำหรับทริป สาม วัน สอง คืนนะ ก็แบบเป็นแบบอะไรที่ประทับใจดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่า service ต่างๆที่เนี่ยคือดีมากๆเลยอ่ะ แล้วก็อาหารอ่ะ เหมือนอาหารแต่ละอย่างเขาก็จะแบบทำมาจากเชฟอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มุมถ่ายรูปต่างๆ ที่นี่ก็มีหลากหลายนะครับหาข้อติไม่ได้เลย มีข้อติก็คือ
ลานจอดรถไกลไปนิดนึง
<laughs> ด้วยความว่ามันกว้างไงและที่ชอบก็คือเอ่อพนักงานที่เนี่ยเขาบริการค่อนข้างดีมากๆเลยเหมือนมันแบบเวลาที่เราเข้ามามันก็จะมี butler ส่วนตัวใช่ไหม
อืม
เออเขาก็จะมาคุยกับเราไลน์คุยกับเราหาจุดที่เราแบบไม่พอใจตรงไหนหรือเปล่าเขาก็ได้แบบช่วยแก้ให้ ก็แบบได้รับการเอาใจใส่จากทุกๆคนที่แบบเห็นเราเลยอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ลองติดต่อ Barai กันไปดูสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม